สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงเบญญาภาใจบุญ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพลอยไพลีปิตาโส
วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการเอาตัวรอดจากการโดนฉุดกระเป๋า ไปดูเหตุการณ์จำลองกันเลยค่ะ เฮ้ย โอ้มาทำวิธีการเอาตัวรอดให้ดูนะคะ เมื่อเราโดนกระชากกระเป๋าจากด้านหลัง ให้จับที่มือของคนร้าย แล้วหักหักไปข้างหลังค่ะ ถีบคนร้ายให้ล้มลง แล้วก็ตีที่มือคนร้ายให้กระเป๋าหลุดออก ค่ะเราขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ